โศกไม่มีความทุกข์ไม่มี เหมือนนางวิสาขามหาอุบาสิกา ฟังเทศอยู่ดีๆมีคนใช้มาบอก ฟังแล้วเออเข้าใจ ไม่เป็นไรเราฟังเทศอยู่ เห็นไหม เป็นบุญจิตวุ่นเป็นบาป ฟังให้ดีนะโยม เอาสั้นๆเลยครับ ถ้าจิตว่างนี้มันก็เป็นบุญเป็นบารมีเป็นหน้ายาก พอเย็นขาดชีวาลงคาหมอน เมื่อ
ธรรมาเนวจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธรรมาเสขาธรรมาเสขาธรรมาเนวเสขานาเสขาธรรมาปริตา ธรรมามหาคตารมณธรรมาอัปปมาดารมณาธรรมาเยนะธรรมามัชฌิมาธรรมาปริ ปัจจโยอวิคตปัจจโย
โต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะ อิมานิ มะยังภันเต จตุปัจจยานิ สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสัง สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ปัจจัยทาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ละจากโลกนี้ ไปสู่
ครับ เชิญนะครับตัวแทนได้นำพัดลมนะครับได้ สองให้ขอเรียนเชิญตัวแทนจากโรงเรียน พัดลมมอบแล้วก็นะครับเอาตั้งไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวให้นะครับหน่วยงานต่างๆได้ติดต่อรับ
เหลือแก่เจ้าภาพนะครับขอเรียนเชิญครับ ครับ นะครับให้ขอเรียนเชิญนะครับ
ท่านประภากรเพชรล้ำข้าราชการบำนาญท่านผู้อำนวยการสุวิทย์หมื่นจิตข้าราชการบำนาญท่านนายกเดชาแขนภูเขียวนายกองค์การบริหารส่วนตำบลยางสว่างจังหวัดสุรินทร์ท่านฉัตรชุกรบุญก่อปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองตูมท่านคำนึงขวนประเสริฐข้าราชการบำนาญท่านเดชากมลเพชรข้าราชการบำนาญและท่านประสงค์กุลกลางดอนข้าราชการบำนาญทั้งสิบท่านครับ นะครับ ครับขอขอบพระคุณหลังจากทอดผ้าบังสกุลไตรรองนะครับข้าราชการที่สวมชุดปกติขาวไว้ทุกข์นะครับก็จะได้ซักซ้อมตั้งแถวรอรับกล่องพระราชทานเพลิง นะครับเป็นรายนามคณะเจ้าภาพนะครับชุดที่สี่ชุดสุดท้ายในการทอดซองปัจจัยบังสกุลนะครับ ครับชุดที่สี่การทอดผ้าบังสกุลไตรรองนะครับ สกุลไตรรองนั้นนะครับจะขึ้นทอดที่ด้านบนชาปน และโอกาสนี้ให้ขอกราบนิมนต์พระมหาสันติ รามเป็นองค์พิจารณาผ้า บังสกุลไตรรองขอกราบนิมนต์ครับ ครับซึ่งนะครับการทอดผ้า บังสกุลไตรรองชุดนี้เป็นชุด นะครับโดยคุณครูเนตรชนกทับซ้ายนะครับแล้วก็เป็นการอ่านกรไว้อะไรกับคุณพ่อสำรองเพชรล้ำนะครับเป็นครั้งสุดท้ายโดย ดังนี้นะครับไม่มีใครตั้งใจอยากให้เกิดไม่มีการรู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดขึ้นวันใดจะเกิดขึ้นเวลาไหนนะครับเนื่องจากนะครับได้เดินทางมาถึงบริเวณเมรุวัดบุญถนอมพัฒนารามนะครับจะได้เป็นนะครับประธานในการทอดผ้าไตรบังสกุล ที่แต่งกายชุดปกติขาวไว้ทุกข์นะครับที่บริเวณ ครับช่วงนี้วัฒนธรรมจังหวัดชัยภูมินะครับได้ซักซ้อม นะครับให้กับลูกๆหลานๆแล้วก็ญาติของคุณพ่อสำรองเพชรล้ำรวมถึงข้าราชการที่แต่งชุด เพลิงมาถึงบริเวณพิธีนะครับทุกท่านไม่ต้องยืนทำความเคารพนะครับแต่ให้อยู่ในอาการที่สำรวมนะครับ เมื่อรถนะครับเชิญกล่องพระราชทานเพลิงมาถึงหลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นการอ่านหมายรับสั่ง นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านครูณัฐวุฒิแก่นธานีคุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย พัฒนารามตำบลหนองตูมอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ พระราชทานเพลิงศพนะครับให้กับผู้วายชนก็คือคุณพ่อสำรองเพชรล้ำในครั้งนี้นะครับ
ข้าราชการบำนาญ สังกัดกระทรวงศึกษาธิการณ เมรุวัดบุญถนอมพัฒนาราม อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ วันจันทร์ที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานหีบทองลายสลักประกอบศพณ บ้านเลขที่ แปดสิบ หมู่ที่สิบ ตำบลหนองตูม อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ วันพฤหัสบดีที่สี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสองนาฬิกา เชิญหีบศพขึ้นรถยนต์จากบ้านเลขที่ แปดสิบ หมู่ที่สิบ ตำบลหนองตูม อำเภอภูเขียว ไปยังเมรุวัดบุญถนอมพัฒนาราม หยุดรถเชิญหีบศพเวียนเมรุแล้วเชิญขึ้นตั้งบนจิตกาธาน เวลา สิบหกนาฬิกา กระทรวงวัฒนธรรมไปปฏิบัติ พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล เลขาธิการพระราชวัง
ครับลำดับต่อไปให้ขอเรียนเชิญท่านคุณครูสุกัญญาเพชรล้ำ ได้อ่านสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณขอเรียนเชิญครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพนายสำรองเพชรล้ำซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมเป็นเกียรติอันสูงสุดแก่ผู้วายชนและวงตระกูลอย่างหาที่สุดมิได้ หากความทราบโดยญาณวิถีถึงดวงวิญญาณของนายสำรองเพชรล้ำ ได้ด้วยประการใดในสัมปรายภพคงมีความปลาบปลื้มซาบซึ้งเป็นล้นพ้นในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานเกียรติยศอันสูงสุดในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ข้าพระพุทธเจ้าผู้เป็นบุตรธิดาและหลานๆขอพระราชทานกราบถวายบังคมแทบเบื้องพระยุคลบาทด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ก่อนที่จะประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพนายสำรองเพชรล้ำในวันนี้ เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณและรำลึกถึงเป็นวาระสุดท้าย ดิฉัน นางเนชนกทับซ้าย ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนภูเขียว มีความเกี่ยวข้องเป็นหลานกับผู้วายชน ขอนำประวัติและคำไว้อาลัยของผู้วายชน มาเรียนให้ผู้มีเกียรติทุกท่าน เพื่อได้ทราบโดยสังเขปดังนี้ เพชรล้ำ และนางเบาเพชรล้ำ เกิดเมื่อวันที่หนึ่งเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ณ บ้านเลขที่ สามหนึ่งเก้า ตำบลผักปัง อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ มีพี่น้องร่วมบิดามารดารวม แปด คน หนึ่ง นายน้อยเพชรล้ำ เสียชีวิตแล้ว สอง นายขุนทองเพชรล้ำ เสียชีวิตแล้ว สาม นายสำรองเพชรล้ำ ผู้วายชน สี่ นายสนองเพชรล้ำ เสียชีวิตแล้ว ห้า นางคำพองเพชรล้ำ ยังมีชีวิตอยู่ หก นางนิรมนเพชรล้ำ ยังมีชีวิตอยู่ เจ็ด นางคำจันเพชรล้ำ ยังมีชีวิตอยู่ แปด นางสาวพัชราเพชรล้ำ เสียชีวิตแล้ว นายสำรองเพชรล้ำได้สมรสกับนางเงาเพชรล้ำ สกุลเดิมขวัญประเสริฐ มีบุตรธิดาด้วยกันสามคนคือ หนึ่ง นางสาวสุกัญญาเพชรล้ำ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านหนองหญ้าเข้านก ตำบลหนองตูม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสอง สอง นายธานีเพชรล้ำ ประกอบอาชีพส่วนตัว สมรสกับนางอรสาขวัญถาวร ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนโนนสลาประสาทวิทย์ สาม นายสุพจน์เพชรล้ำ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนโนนสลาประสาทวิทย์ สมรสกับนางอุไรศรีสุวรรณ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม องค์การบริหารส่วนตำบลหนองตูม การศึกษาภาคบังคับ เข้าศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสี่ ณ โรงเรียนภูมิวิทยา อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ ศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึง หก ณ โรงเรียนภูเขียว อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ หลังจากนั้นได้เข้าศึกษาต่อในระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นต้น ที่วิทยาลัยครูบ้านสมเด็จเจ้าพระยากรุงเทพมหานคร หลังจากจบการศึกษาแล้ว คุณตาได้สอบบรรจุเข้ารับราชการครูครั้งแรก ที่โรงเรียนบ้านดอนจำปา ตำบลกวางโจน อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ ในวัยอายุเพียง สิบเก้า ปี ซึ่งคุณตาเป็นคนที่ใฝ่เรียน จึงได้ศึกษาด้วยตนเองจนสอบได้ครูพิเศษมัธยม พม หลังจากนั้นคุณตาได้ย้ายมาทำการสอนที่โรงเรียนโนนสลาประสาทวิทย์ คุณตาเป็นคนที่ใฝ่เรียนขยัน จึงได้ศึกษาต่อระดับปริญญาตรี ในคณะครุศาสตร์ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ ที่วิทยาลัยครูนครราชสีมา ในขณะนั้นท่านได้ศึกษาคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชควบคู่ไปด้วย โดยเมื่อสำเร็จการศึกษาได้เข้าทำงานในตำแหน่งข้าราชการครูที่โรงเรียนบ้านดอนจำปา ตำบลกวางโจน อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ และดำรงตำแหน่งสุดท้าย ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสลาประสาทวิทย์ อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ ในประวัติการมีน้ำใจอันประเสริฐ ตลอดระยะเวลายาวนานที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ในความรับผิดชอบ ได้ทุ่มเทแรงกาย แรงใจ และสติปัญญา ทำงานเพื่อสร้างคุณประโยชน์ต่อประเทศชาตินับเป็นอเนกอนันต์ ในด้านศาสนา เป็นผู้มีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ได้ให้การอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาอยู่เป็นเนืองนิด ซึ่งชานะปชาปนสถานแห่งนี้ ท่านก็เป็นส่วนหนึ่งในการก่อสร้าง คือได้รับแต่งตั้งให้เป็นประธานในการจัดหาทุนสร้างจนสำเร็จภายในหนึ่งปี ในด้านครอบครัวได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะเป็นผู้นำครอบครัวอย่างดียิ่ง เป็นคู่ชีวิตที่ดีของภรรยา ให้ความห่วงใยบุตรธิดาตลอดเวลา ตลอดจนน้องชาย น้องสาวและหลานๆ ทำให้ครอบครัวมีความอบอุ่น มีความสุข ประวัติการเจ็บป่วย คุณตาสำรองเพชรล้ำ อันดับแรกได้ป่วยเป็นโรคเบาหวานตั้งแต่อายุ สี่สิบห้า ปี เริ่มจากการรับประทานยาตามแพทย์สั่ง รักษาที่โรงพยาบาลภูเขียวเฉลิมพระเกียรติมาเรื่อยๆ จนถึงท่านได้ฉีดยา ซึ่งคุณตาได้ฉีดยาเองมาโดยตลอด ชีวิตในปัจจุบันและเป็นที่พึ่งพิงในโลกเบื้องหน้าในสัมปรายภพ ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลคุณงามความดีที่คุณตาสำรองเพชรล้ำได้ปฏิบัติบำเพ็ญมาตลอดถึงบุญกุศล
แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ครับลำดับต่อไป และขอกราบนิมนต์ท่านพระครู บุญญพัฒนาพรเจ้าวาดวัดบุญถนอมพัฒนาราม ประธานฝ่ายสงฆ์เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสกุลและประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพขอกราบนิมนต์ครับ ครับซึ่งขณะนี้ท่านประธานในพิธีคือท่านสนองมาลัยขวัญในอำเภอภูเขียว นะครับได้ทอดผ้าไตรบังสกุล ครับหลังจากที่ท่านประธานในพิธีคือท่านสนองมาลัยขวัญในอำเภอภูเขียวนะครับได้ประกอบพิธีพระราชเพลิงพระราชทานเพลิงศพนะครับของคุณพ่อสำรองเพชรล้ำนะครับหลังจากนั้นนะครับกับผมก็ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าและสามเณรทุกรูปนะครับได้ขึ้นวางดอกไม้จันทร์เพื่อส่งดวงวิญญาณของพ่อสำรองเพชรล้ำเป็นครั้งสุดท้ายนะครับตามด้วยนะครับข้าราชการที่แต่งกายชุดปกติขาวไว้ทุกข์นะครับและตามด้วยแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ของเพชรล้ำได้ไปสู่ยังสวงสวรรค์ พัฒนารามเป็นโอกาสครั้งสุดท้าย นี่แหละหนอมนุษย์เรามีเท่านี้ หมดลมแล้วก็ไม่มีซึ่งความหมาย วิญญาณปราดขาดลมดับจากกายหยุดวุ่นวายทุกทุกสิ่งนอนนิ่งเลย นอนตัวแข็งแลสลบเมื่อหมดชีพเขาตาสังใส่หีบสี่คนหาม สู่ป่าช้า สิ้นชื่อเหลือแต่นาม ใครจะถามเรียกเราก็เปล่าดายครับนี่แหละเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาของโลกนะครับฉะนั้นลำดับนี้นะครับก็นะครับให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่อยๆนะครับถือว่าเรามาส่งคุณพ่อสำรองเพชรล้ำเป็นครั้งสุดท้ายนะครับไหนๆเราก็อดใจ นะครับได้นั่งรอนะเป็นค่อนวันแล้วถือว่าเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายนะที่เราได้มาส่งท่านนะคงไม่มีอีกแล้วนะคุณพ่อสำรองเพชรล้ำนับแต่นี้ฉะนั้นอาจจะ หยุดเคลื่อนไหว เมื่อหมดหวังครั้งสุดท้ายไม่หายใจ ธาตุลมไฟน้ำดินก็สิ้นตาม นอนตัวแข็งแลสลบเมื่อหมดชีพ เขาตาสังใส่หีบสี่คนหามสู่ป่าช้าสิ้นชื่อเหลือแต่นาม ใครจะถามเรียกเราก็เปล่าดาย นี่แหละหนอ นะเป็นงานลูกๆหลานๆญาติพี่น้องของคุณพ่อสำรองเพชรล้ำนะครับต้องขอนะครับประทานอภัยทุกท่านณที่นี้นะครับฉะนั้นท้ายที่สุดนี้นะครับขออำนาจบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะจงให้ทุกท่านนะครับเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ